อย่าอวดรู้อวดดีว่ามีศักดิ์ อย่าหลงรักลาภยศสรรเสริญ อย่าโอ้อวดรวยทรัพย์นั่งนับเพลิน อย่ารักเงินหลงผิดติดวังวน ทุกๆสิ่งที่กล่าวนี้ไม่มีเที่ยง จะมีเพียงก็แต่คุณบุญกุศล เปรียบเสมือนเสบียงธรรมหนุนนำตน ทุกแห่งหนแม้ยามตายวายชีวา ค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาต 5 ความสุขเรียบง่าย ที่ไม่ต้องใช้เงินทองมาก ไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าแต่มีความสุข ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า เงินทองนี้มันก็เป็นของนอกกาย แต่ทว่ามันก็อาจจะสายเกินไปครับถ้าเราไม่รู้จักวิธีการเก็บ เมื่อเก็บเงินไม่อยู่เงินเดือนออกมาทีไร ต้นเดือนก็อาจจะได้กินอาหารญี่ปุ่นที่ร้าน แต่ทว่าปลายเดือนก็อาจจะต้องกินอาหารญี่ปุ่นที่เป็นเส้นในห่อที่บ้าน และก็ต้องเจอปัญหาที่ว่าทุกทีเงินเดือนออกทำไมถึงเป็นเงินครึ่งเดือนเก็บไม่อยู่ ส่วนเงินในอนาคตที่มาในรูปแบบของบัตรพลาสติกก็ใช้จนเต็มวงเงิน แล้วอย่างนี้เมื่อเราแก่ตัวไปจะมีเงินใช้ยามแก่หรือเปล่า ทำอย่างไรดี หลายท่านที่เก็บเงินไม่อยู่ ก็เพราะความต้องการในการใช้เงินสูง หรือบางทีมันก็อาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆ ก็อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมแซมรถหรือบ้านตลอดถึงค่าเทอมและค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆ แต่ทว่าในบางครั้งนั้น มันก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันไม่ค่อยจะจำเป็นจริงๆครับ ก็อย่างเช่นการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่นำมาทดแทนเครื่องเก่าที่มันก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่เพียงแค่มันก็อาจจะตกรุ่นไปบ้าง หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จริงๆแล้วมันก็ยังสามารถรอเวลาได้ ก็จึงอยากจะให้ได้พิจารณาถึง5ข้อดังต่อไปนี้ดูครับ ก็เผื่อว่าเราก็อาจจะมีเงินเก็บขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็ได้ครับ ในข้อที่1ก็คือการให้คนอื่นบังคับ ถ้าเกิดว่าเราบังคับตนเองไม่ได้จริงๆ มันก็คงจำเป็นจะต้องพึ่งคนอื่นแล้วล่ะครับ ก็ถ้าหากว่าไม่ว่าเราจะทำอย่างไร มันก็ยังคงเก็บเงินไม่อยู่ ทั้งๆที่ก็ได้ลองมาหลายวิธีแล้ว ก็อยากที่จะให้ได้ลองวิธีการนี้ดูครับ ก็ฝากเงินแบบฝากประจำทุกเดือน โดยการเพิ่มวินัยให้ตัวเอง จะต้องเอาเงินไปฝากธนาคาร หรือการทำประกันชีวิตรายปี ในแบบที่เราจะต้องจ่ายทุกปีเมื่อครบกำหนด ยิ่งเป็นพวกประกันชีวิต10ปีขึ้นไป เอามาหักภาษีได้อีก ก็จะยิ่งมีเงินเก็บเพิ่มเติมขึ้นอีกครับ การที่เราให้คนอื่นบังคับแบบนี้ มันก็จะยิ่งทำให้เรามีวินัยในการเก็บเงินที่มากยิ่งขึ้น มีเก็บมากขึ้น ก็จะยิ่งมีความมั่นคงมากขึ้นครับ แต่ทว่าเพียงแค่เงินเก็บอย่างเดียวนี้ มันก็คงจะไม่พอครับ เราก็จำเป็นจะต้องรู้จักวิธีการบริหารเงินเก็บให้งอกเงยขึ้นด้วย ก็จะต้องให้มีดอก ให้มีผลคูณทวี ให้มีความมั่นคงครับ แต่ทว่าหากว่าเราเอาเงินไปเก็บไว้ในบ้านเฉยๆ มันก็ไม่มีทางที่จะได้ผลประโยชน์หรอกครับ ถ้าว่าบางทีปลวกมันก็อาจจะมาแทะอีก มันก็คงจะหมดกัน คราวนี้ก็ลองฝากธนาคารหรือลงทุนแบบง่ายๆ เพื่อให้มีเงินเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาผลประโยชน์มาจับจ่ายใช้สอย มันก็จะมีแต่ได้กับได้ครับ ข้อที่2พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ก่อนที่เราจะได้ซื้อของใหม่นั้น ก็อยากที่จะขอให้เราได้ลองคิดให้รอบคอบก่อนครับ ว่ามันมีความจำเป็นจริงๆหรือเปล่า จะต้องซื้อจริงๆหรือ ของสิ่งนั้นมันชำรุดเสียหายแล้วจริงๆ ใช้งานไม่ได้แล้วจริงๆหรือ หรือทว่าแท้จริงแล้วก็เป็นเพียงเพราะเพื่อนยุ เครื่องมันเก่าอยากจะทันสมัย หรือเพราะมันมีโปรโมชั่นลดราคา ก็ถ้าเราคิดได้ว่ามันจำเป็นจริงๆ หรือมันไม่จำเป็น เราก็จึงค่อยตัดสินใจซื้อครับ หรือก็อาจจะรอ อาจจะชั่งใจไปสักพักหนึ่ง มันก็อาจจะทำให้เรามีเงินเก็บขึ้นมาได้นิดหน่อยก็ได้ครับ ข้อที่ 3 ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นที่สุด การที่เรากลัวว่าจะตกรุ่น ถ้าได้ซื้อของชิ้นนี้ กลัวที่จะอายเพื่อน ถ้าซื้อรุ่นต่ำ ถ้าซื้อรุ่นใหม่ที่มันดีที่สุด ก็น่าจะอยู่ได้นาน ความคิดแบบนี้มันก็อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปครับ ก็ถ้าเรากลัวว่าจะตกรุ่นแล้วแล้วก็ สินค้าที่เราซื้อในวันนี้ ปีหน้ามันก็จะออกรุ่นใหม่มาอีกครับ แล้วเครื่องเก่าของเรามันก็จะตกรุ่น กลัวที่จะอายเพื่อน แต่ทว่าในบางครั้ง ของใช้มันก็ไม่ใช่จำเป็นเสมอไปครับ ที่จะต้องเอามาโชว์ จริงๆแล้วมันก็แทบที่จะพูดได้เลยครับ ว่าสิ่งของต่างๆในชีวิตของเรานั้น มันก็มีเอาไว้โชว์มากกว่ามีเอาไว้ใช้ ก็จึงอยากที่จะขอให้ได้ลองเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ซื้อเท่าที่มันจำเป็นจริงๆ ก็เพราะว่าความจำเป็นของคนเรา มันก็มีไม่เท่ากันครับ และเงินในกระเป๋ามันก็ไม่เท่ากัน เราก็อาจจะต้องซื้อรุ่นที่สูงที่สุด เพราะเราต้องใช้งานมันแบบนั้น แต่ถ้าหากว่าเราไม่จำเป็น ก็ให้ซื้อรุ่นที่ต่ำลงมาหน่อย มันก็จะประหยัดเงินได้อยู่เหมือนกันครับ ข้อที่ 4 เอาเงินไว้ไกลตัว และการที่เราเอาเงินไว้อยู่ใกล้ๆตัวของเรานั้น มันก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เราหยิบเอามาใช้ได้ง่ายครับ มันก็จึงหมดไปเร็ว ก็อยากที่จะขอให้เราได้ลองทำการเอาเงินไปไว้ไกลๆ ก็อย่างเช่น การฝากธนาคารแบบที่ไม่มีบัตร ATM จะต้องไปเบิกที่สาขาเพียงอย่างเดียว จะเบิกเงินส่วนนั้นมาใช้ ก็จะทำให้ยิ่งยากไปอีก แต่ก็จะต้องแบ่งออกมาเป็นส่วนๆไปนะครับ ก็อย่างเช่นเงินที่ใช้ประจำวัน หรือเงินฉุกเฉิน ที่เราจำเป็นจะต้องนำมาใช้อย่างง่าย ส่วนเงินเก็บก็ควรจะเอาไปไว้ไกลๆ ยิ่งเบิกยาก มันก็จะยิ่งเป็นการดีครับ และถ้ายิ่งเป็นบัตรเครดิตแล้วล่ะก็ หัดที่จะลืมเอาติดตัวไปบ้าง มันก็เป็นการดีเหมือนกันครับ เราก็จะได้ไม่มารูดเล่น จนมันไม่เหลือวงเงินนั่นเองครับ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 ไม่ไปแหล่งที่อันตราย โดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆ ที่ชอบเดินเล่นดูของที่ตัวเองชอบอยู่เสมอๆ มันก็จึงทำให้เกิดความอยากได้ครับ และก็จะหาเหตุผลให้กับของเก่าที่มีอยู่ ก็อย่างเช่นการเดินดูโทรศัพท์มือถือบ่อยๆ ก็เพราะว่าชอบความแปลกใหม่ของยี่ห้อต่างๆ ทว่าพอกลับมาบ้าน ก็กลับกลายเป็นว่า โทรศัพท์ที่เรามีอยู่ดีๆ มันก็เกิดช้าขึ้นมาบ้าง เกิดอาการค้างขึ้นมาบ้าง ทั้งๆที่มันก็ไม่เคยเป็นมาก่อน เปิดก็ช้า ปิดก็ช้า ไม่มีฟังก์ชันที่เหมือนเครื่องที่เพิ่งสัมผัสมาตอนเย็น ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ยังใช้งานได้โดยปกติเสมอมา ก็เลยกลายเป็นข้ออ้าง กลายเป็นเหตุผลในที่สุด และก็ทำให้เราคิดไปว่าก็ควรที่จะเปลี่ยนเพราะไม่ตอบโจทย์แล้ว ซึ่งมันก็เป็นอันตรายต่อเงินในกระเป๋าอย่างยิ่งครับ และก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง รวม 5 เทคนิคการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ท่านผู้ฟังครับ และก็มีอยู่คำกล่าวหนึ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณ ที่ว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ และคำพูดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสัจธรรมความจริงในชีวิตของคนเราครับ และถึงแม้ว่าตัวเราเองนั้นจะมีฐานะทางการเงินที่ก็อาจจะไม่ร่ำรวยมากนัก แต่ทว่าการที่เราไม่มีหนี้สินที่จะต้องชำระมันก็ย่อมจะดีกว่าผู้ที่มีฐานะร่ำรวยแต่ก็ต้องชำระหนี้มหาศาล ก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็คงอยากที่จะรู้ว่า แล้วเราจะเป็นเศรษฐีในแบบที่ไม่มีหนี้ได้อย่างไร ผมก็จึงขอนำเสนอเคล็ดลับของคนรวยที่ไม่มีหนี้ ที่เราท่านทั้งหลายนั้นก็สามารถที่จะปฏิบัติตามได้ง่ายๆ ก็มีให้ได้พิจารณากัน 5 เทคนิคดังต่อไปนี้ครับ เทคนิคการเป็นคนรวยโดยที่ไม่เป็นหนี้ในข้อที่ 1 ก็คือเราจะต้องให้ความสนใจกับรายละเอียดการใช้จ่ายในแต่ละวันของเรา ว่าเราควรจะต้องสังเกตว่าเงินที่เราได้ใช้จ่ายไปในแต่ละวันนั้น เราต้องเสียไปกับอะไรอย่างไรบ้าง และก็ให้ทำการจดบันทึกความเคลื่อนไหวของเงินที่เสียไปทั้งหมดด้วยครับ โดยการจดบันทึกรายรับรายจ่ายที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในแต่ละวัน และก็ให้เราทำการคัดเลือกค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและไม่จำเป็นออกจากกัน ก็เพื่อให้เราสามารถควบคุมรายจ่ายในอนาคตได้ครับ นอกจากนี้แล้ว การจดบันทึกก็ยังเป็นเครื่องยืนยันการใช้จ่ายเงินในแต่ละครั้งไปด้วย ก็หากว่าเรามีครอบครัว ความไว้เนื้อเชื่อใจนี้ มันก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ หากว่าคู่ของเราไม่เข้าใจเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่มันเสียไปในแต่ละเดือน มันก็อาจจะเกิดความไม่ไว้ใจและไม่เชื่อใจกันก็ได้ครับ และนั่นก็ถือได้ว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวเกิดการแตกแยกได้เช่นกันครับ การที่เราได้มีบัญชีรายรับรายจ่ายนี้ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันความสบายใจของเราได้เช่นกันครับ ข้อที่ 2 รู้จักความต้องการของตัวเราเอง เราก็จำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับความต้องการของเราเองครับ ว่าในแต่ละวันนั้น เราต้องการใช้จ่ายอะไรบ้าง ที่มันมีความจำเป็นจริงๆ และก็อยากที่จะขอให้เรานั้นได้ทำตารางเรียงออกมา ก็เพื่อจะหาสิ่งที่มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ในช่วงนี้ ก็เพื่อไม่ให้เราก่อหนี้สินไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นมากเกินไปครับ และเราก็จำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้ด้วย ก็เพราะหากว่าเราไม่เห็นคุณค่าของเงินเมื่อใด เราก็จะใช้มันอย่างไม่คิดเมื่อนั้นครับ ทั้งนี้เมื่อเราได้รู้ถึงจุดที่เราต้องการแล้ว ก็อย่างเช่นว่า เราก็ต้องการที่จะมีบ้าน มีรถ มีโทรศัพท์เครื่องใหม่ หรืออื่นๆ และก็ให้เราทำการเรียงลำดับความสำคัญจากมากสุดไปหาน้อยสุด และก็ขอให้มองหาความต้องการของเรา ว่าเราต้องการสิ่งใดก่อน ทั้งนี้ก็หากว่าเราจะเป็นหนี้จริงๆ ก็ให้เราเป็นหนี้ไปทีละอย่าง ก็ไม่ควรจะสร้างหนี้พร้อมกันทีเดียวครับ ก็เพราะว่านั่นมันก็จะทำให้เราเป็นหนี้ไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถจะหาทางมาชำระได้หมดในทีเดียว และก็เป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นจากความจนไปได้อีกด้วยครับ เทคนิคที่ 3 วางแผนการเงินให้ดี นั่นก็คือเราจะต้องรู้จักบริหารเงินที่เรามีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์ และก็สามารถมีเงินเหลือไว้ใช้ในอนาคตอีกด้วยครับ การวางแผนมันก็ไม่ยาก โดยการที่เรากำหนดอัตราส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างเช่นว่า หากว่าเราต้องการที่จะทำอะไรเท่าไรในแต่ละเดือน ก็อย่างเช่น เงินออม 20% เงินที่จำเป็นต้องใช้ 50% และเงินที่เป็นหนี้รวมกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอีก 30% อย่างนี้เป็นต้นครับ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาการวางแผนทางการเงินของตัวเราเองด้วยครับ ว่าเราต้องการรูปแบบการบริหารการเงินอย่างไร ก็ทำได้เพียงแค่แนะนำให้ท่านได้ทำตามก็เท่านั้น แต่ก็อยากที่จะขอเรียนให้ได้ทราบไว้เลยครับว่า หากว่าเราได้จ่ายหนักไปในทางใดทางหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่งครับ ที่เราจะเป็นคนรวยโดยที่ไม่มีหนี้ไปได้ ฉะนั้นแล้วเราก็ควรที่จะมีการวางแผนให้รอบคอบ และก็คิดทบทวนให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปครับ ก็ไม่ควรจะจ่ายเงินไปตามความต้องการของตนเองเพียงฝ่ายเดียว ทุกครั้งที่มีค่าใช้จ่าย หรือว่าจะต้องการซื้อสิ่งใด เราก็ควรจะต้องมีการคิดทบทวนประโยชน์ที่จะซื้อมา และก็จำที่จะต้องพิจารณาให้ดีครับ ว่าของที่เราจะซื้อนั้นมันคุ้มค่ากับจำนวนที่เราจะต้องเสียไปหรือเปล่า การที่เราคิดก่อนตัดสินใจที่จะซื้ออะไร จะทำอะไรลงไปนั้น มันก็จะไม่เสียเงินกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ หรือสิ่งที่ได้ซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะนำไปทำอะไร ก็หากว่าเป็นอย่างนี้บ่อยๆเข้า มันก็จะทำให้เราก่อหนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ก็อย่างเช่นว่า หากว่าเราต้องการนำเงินจำนวนหนึ่งเพื่อไปลงทุนประกอบกิจการ แต่เราก็ดันไปพบกับโทรศัพท์มือถือที่มีราคาแพงเสียก่อน และก็เอาเงินจำนวนนี้ไปใช้ โดยที่เราก็ได้เพียงมือถือที่เราก็มีอยู่แล้ว ก็จึงทำให้เงินที่เสียไป มันก็ไม่ได้ประโยชน์อย่างที่มันควรจะเป็นครับ ฉะนั้นแล้วก็จึงอยากที่จะขอให้เรานั้นได้ฉุกคิด ว่าอย่างไหนแบบไหนที่มันมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนนี้ก่อนครับ มันก็จะทำให้เราสามารถประกอบกิจการ และก็สร้างผลกำไรได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ เมื่อถึงตอนนั้น เราก็จะซื้อโทรศัพท์ตอนไหนก็ได้ ก็เนื่องจากเรามีเงินที่มากขึ้นแล้วนั่นเองครับ เทคนิคที่ 4 ตั้งเป้าหมายทางการเงิน ก็ปกติแล้วก็จะเป็นการวางแผนเพื่อการออมเงิน แต่สำหรับท่านที่ยังมีหนี้ การที่เราได้ตั้งเป้าหมายในครั้งนี้ มันก็อาจจะเป็นการตั้งเป้าหมายการชำระหนี้ให้ครบโดยเร็ว ซึ่งก็อาจจะใช้การกำหนดเวลาช่วยด้วยก็ได้ครับ ก็อย่างเช่นว่าเรามีหนี้อยู่ทั้งสิ้น1 ล้านบาท ต้องการจะชำระให้หมดภายในเวลา2 ปี การที่เราได้ตั้งเป้าหมายด้วยความตั้งใจจริงๆนั้น แบบนี้มันก็จะช่วยทำให้เรามองเห็นว่า หากต้องการจะใช้หนี้จำนวนนี้ในระยะเวลา2 ปี แล้วในแต่ละเดือนนั้น เราควรที่จะเริ่มอะไรบ้าง ซึ่งก็อาจจะเริ่มวางแผนการเก็บเงินให้ได้เดือนละ 42,000 บาท ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยสูง การที่เราลงทุนในกองทุนรวม หรือก็อาจจะเป็นการหารายได้เสริมที่นอกเหนือไปจากเงินเดือนของเราอย่างนี้เป็นต้นครับ เทคนิคที่ 5 ในข้อสุดท้าย ก็คือการสร้างเงินแบบต่อยอด และการสร้างเงินแบบต่อยอดนั้น ก็คือการที่เราลงทุนในกองทุนร่วม หรือก็คือกองทุนที่เราก็สามารถที่จะรวมได้ ก็จะทำให้จำนวนเงินของเรานั้นก็เพิ่มขึ้นในทุกปี และก็ยังเป็นเงินเก็บที่เราสามารถจะใช้ในอนาคตได้อย่างสบายอีกด้วยครับ การลงทุนก็ถือเป็นการใช้เงินต่อเงิน เพื่อให้มีรายได้เพิ่ม ทั้งนี้ก็จึงอยากที่จะเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้ทราบก่อนครับว่า ทุกการลงทุนนั้นมันก็มีความเสี่ยง หากว่าเราต้องการที่จะลงทุนจริงๆ ก็จึงอยากที่จะขออนุญาตแนะนำให้ท่านได้ลงทุนในกองทุนรวม มันก็จะเป็นการดีกว่า ก็เพราะว่ามีความเสี่ยงน้อย แถมก็ยังได้เงินปันผลอีกด้วย การสร้างเงินแบบต่อเงินนี้ มันก็จะทำให้เราสามารถเป็นคนรวยได้ โดยที่ไม่เป็นหนี้อีกด้วยครับ นอกจากนี้แล้ว หากว่าเราไม่อยากที่จะเป็นหนี้ในอนาคต ถึงแม้ว่าเราจะหาเงินมาได้มากมายสักเท่าไหร่ก็ตาม เราก็ควรจะใช้จ่ายเท่าที่มันมีความจำเป็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือเราก็ควรจะเก็บออมเอาไว้เพื่อลงทุน หรือก็เก็บไว้ใช้ในยามที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในอนาคต ก็แล้วแต่ความต้องการของท่านผู้ฟังครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ชีวิตของเราไม่มีหนี้ อย่างไรก็ดี ก็อยากที่จะขออนุญาตแนะนำกับท่านผู้ฟังกันอย่างนี้นะครับ ว่าหนึ่งในวิธีการปลดหนี้ที่ดีที่สุด ก็คือการเริ่มยอมรับถึงนิสัยและพฤติกรรมการใช้จ่ายที่มันเกินตัวของตนเอง รวมไปถึงการพยายามปฏิบัติตามกระบวนการปลดหนี้ที่ตัวเองได้วางเอาไว้อย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความตั้งใจจริง ก็ขอรับรองได้เลยครับว่า หากว่าเราเป็นผู้ที่มีวินัยและมีความตั้งใจที่ดีแล้ว การปลดหนี้ที่เรามีอยู่นี้มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาแต่เงิน เราไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อทำงานแล้วก็จากไป ท่านผู้ฟังครับ และก็เชื่อว่าในชีวิตของคนเราหลายต่อหลายคนนั้น ก็ได้ทุ่มเทเวลาเกือบทั้งหมดในการทำงาน ทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตให้กับการทำงานจนแทบไม่มีเวลาได้พัก แม้แต่วันหยุดนั้นก็ยังอาจจะต้องไปทำงานอยู่ที่ที่ทำงานจนดึกดื่น ยิ่งกว่าอยู่ที่บ้านซะด้วยซ้ำ แล้วทราบกันไหมครับว่า จริงๆแล้วชีวิตของคนเรานี้ มันก็มีมากกว่าแค่การทำงานหาเงินเพียงเท่านั้น เราก็ควรที่จะใส่ใจ และก็ควรที่จะหันกลับมาให้เวลากับชีวิตในด้านอื่นกันบ้าง ก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ โดยเฉพาะการใช้ชีวิตร่วมกับคนในครอบครัว และการดูแลสุขภาพของตนเอง สำหรับในเรื่องนี้ ท่านพระอาจารย์ววชิระเมธี ท่านก็ได้เมตตาให้ข้อคิดในด้านการประสบความสำเร็จไว้ว่า ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมัวมาทำแต่งานหนัก หรือทำให้มีฐานะร่ำรวย เราก็อาจที่จะลืมไปว่า แท้จริงแล้วนั้น ก็ยังมีครอบครัว พ่อแม่ และที่สำคัญเลยนั้นก็คือสุขภาพและความสำเร็จในด้านอื่นๆอีก คนที่ทำแต่งานหนักเพื่อหวังสำเร็จแต่ด้านงาน แล้วก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มองแต่ด้านการทำงาน แล้วก็ไม่สนกับอะไร ไม่ใส่ใจกับอะไรทั้งนั้น ผลที่แท้จริงก็คือในวันหนึ่ง พอว่าเราป่วยขึ้นมาถึงขั้นที่ไม่มีเวลาไปหาหมอ แล้วก็ยังฝืนทำงานหนักต่อไป ก็เพราะมองว่าไม่มีเวลา ท้ายที่สุดแล้ว คนเหล่านี้ก็จะมีเวลาแท้จริงอยู่ในห้องผู้ป่วยเท่านั้น และก็อยากที่จะยกตัวอย่างของคนสมัยก่อน ที่เขาทำงานเพื่อหาเงินเก็บไว้ใช้ในยามแก่เฒ่า แต่ทว่าคนในยุคทุนนิยมบริโภคก็ทำมาหากินเพื่อสะสมทรัพย์สินแข่งกัน บางคนก็มีมากจนเกินพอใช้แล้ว แต่ก็ยังคงไม่หยุด สุดท้ายแล้วก็ต้องเอาเงินเก็บที่หามาได้มากมายนั้นมาไว้ใช้เพื่อรักษาตัวเอง ฉะนั้นแล้วหากว่าเราท่านทั้งหลายนี้ อยากที่จะใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ก็จำจะต้องระวัง อย่าได้ทำงานจนหลงลืมการดูแลร่างกาย ก็เพราะว่าทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดนั้นก็คือตัวของเราเอง ร่างกายของตัวเราเอง สุขภาพของตัวเองนี่แหละครับ ก็เมื่อในวัยทำงานของเราเคยได้ใช้สุขภาพของเราแบบเปลืองมากๆ ก็เพื่อที่จะให้ได้เงินมา ก็พอมาถึงตอนปลายของชีวิตแล้ว เราก็จะพบว่า ต่อให้เรามีเงินแม้จะเป็นร้อยล้านพันล้าน มันก็ไม่ช่วยให้เราหายจากโรคเบาหวานที่ได้สะสมมานานเป็นเวลา10 ปีให้มันหายไปได้ ต่อให้เรามีบ้านหลังใหญ่ มันก็ไม่ช่วยให้ความทรมานจากโรคเข่าเสื่อมมันหมดไปได้ ต่อให้เรามีรถหรูราคาแพง มันก็ไม่ช่วยให้โรคมะเร็งรักษาหายได้ และถ้าเราเรียงลำดับแบบง่ายๆลงมา ก็จะพบว่าสิ่งที่มีความสำคัญตอนแรกนั้น ก็คือเงิน เวลา สุขภาพ หากว่าเรียงแบบนี้ก็เรียกว่าเข้าใจผิด ก็ยังเป็นการใช้ชีวิตในแบบที่ประมาทอยู่ครับ ก็หากว่าจะให้อยู่ในระดับความสำคัญแบบที่ถูกต้องจริงๆนั้น มันก็ควรจะต้องเป็นสุขภาพ เวลา แล้วก็ค่อยเป็นเงิน และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรครับ ที่ในวันนี้เราก็อาจจะโหมทำงานกันอย่างหนัก แต่ก็ควรที่จะมีขอบเขตที่จะหยุด ก็เพื่อที่จะรักษาสุขภาพให้สมดุล แต่ทว่าสิ่งที่มันแปลกก็คือ คนส่วนใหญ่นี้ก็ยังคงโหมทำงานกันอย่างหนัก โดยที่ไม่สนใจอะไร นอกจากเงินแล้วก็เงิน ทั้งที่เราก็ไม่อาจที่จะรู้ได้ว่าในตอนจบนั้นมันจะเป็นแบบไหน รวยหรือไม่รวยก็ยังไม่รู้อะไรที่แน่นอน แต่ทว่าความแก่ ความตาย และสุขภาพที่ถดถอยลงมาทุกวันนั้น มันก็เป็นสิ่งที่แน่นอน และคนที่จะประสบความสำเร็จนั้น แท้จริงแล้วก็ไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะที่สุด แต่ก็เป็นคนที่ใช้สุขภาพ เวลาไปแลกเงินได้คุ้มค่าและดีที่สุด และก็ยังมีเวลาและสุขภาพเหลือมากพอที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารักในแบบที่มีเงิน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันได้ เช่นนี้ต่างหากล่ะครับ ก็จึงจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ